สวัสดีครับผมบ้านนาstory คลิปนี้ก็มาอยู่กับบรรยากาศเดิมๆนะครับ ก็คือบรรยากาศไถนานะ วันนี้ก็มากับทีมงานเสี่ยต้นนะครับ ก็วันนี้มาด้วยกัน3คันนะครับ มาไถ หมักหญ้านะครับ ไถฮุดนะครับ นี่นะไถรอบแรกเตรียมดินสำหรับการปลูกนาปีนะครับ นี่ครับก็เสี่ยต้นมารับงานนะครับ วันนี้ก็ออกงานกัน3คัน เดี๋ยวไล่กันให้ฟังว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ นี่นะ ตัวนี้เป็น คันที่อยู่ตอนหน้าเราก็เป็น L50 Turbo นะครับ L5018 เกาะโบนะครับคันนี้ มาคู่กับผาน ของ M5000 นะ ผานใหญ่นะครับผานใบ24นะ เอ๊ะผาน ไม่แน่ใจน่าจะผ่านใบ24หรือ26นะครับโครงเป็นโครง26 6ใบนะครับ ผานยังค่อนข้างใหญ่กว่าตัวรถนะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเข้าค่อนข้างดีนะครับ ผานคู่ตัวเป็นผาน M5000 นะ ผานของ M5000 M5000 คันนู้นนะครับ ส่วนเสียต้นขับ M6240 นะครับ คนนี้ก็เด็กฝึกงานนะครับ อาจจะไม่ค่อยคล่องแคล่วสักเท่าไหร่นะ เราฟังเสียงโบนะครับนี่นะเสียงโบชัดๆเลย เดี๋ยวพาไปดู M5000 อีกทีนะครับ M5000 นี่เป็นเครื่อง NA นะครับ4สูบไม่มีเทอร์โบ ตอนนี้ฟัง L5 ไปก่อน L5 เทอร์โบนะครับ กลับล้อกลับกระทะเวททวงครบนะครับ ไถไฮหนึ่งนะ นาเป็นนาดินทรายนะครับ ค่อนข้างแข็งตรงไหนที่แข็งก็แข็งตรงไหนที่เข้าก็เข้าดีเลยนะครับ กระทะหน้ากลับนะครับ ฟังเสียงโบนะชัดๆเลยนะครับเสียงโบ ก็คลิปนี้ไม่ค่อยเน้นลั่นนะครับ นะโครงผานจะค่อนข้างใหญ่กว่าผาน47ทั่วไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นกัน ส่วนคันต่อไปเป็น M5000 นะครับ ตัวลั่นทุ่ง ตัวนี้เป็นเกียร์รุ่นแรก M5000 รุ่นแรกที่เข้ามานะครับ เป็นเจ้าคุณปู่เลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวคอยดูฟังเสียง M5000 ไถโลสี่ครับ นี่นะ M5000 เนี่ยใส่ผาน DH 24 7 H นะครับ ก็ผานของ M6240 นะ ตัวนี้ M5000 จะใส่ผาน M6240 เดินหน้าเกียร์จะเป็นเกียร์เดินหน้า high ถอยหลัง low นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้เกียร์ low 4ในการไถทำงานนะครับ มันจะทำให้คล่องตัวนะครับ ไม่งั้นจะต้องสลับ low high นะครับ อันนี้ M62 ยังมีเสาอีกหนึ่งต้นนะครับ เสาหน้า4นะครับ เดี๋ยวฟังเสียง M5000 นะ นี่ลั่นๆเลยนะครับ M5000 ท่อยิงตรงไม่มีพักนะครับ ไอหินศิลาแรงนะครับ ถ่วงหินถ่วงเสาเข้าไปเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เข้าแน่นอนนะครับ แต่รถต้องยกไหวนะ ต้องดูพิกัดรถด้วย ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ก็เปรียบใส่ MU49 นะ ขนาดตัว อาจจะใหญ่กว่า MU49 ด้วยนะครับ M5000 เป็นรถกึ่งๆ งานไร่งานนานะครับ นาก็สามารถลงได้ ไร่ก็ลงได้ เสียงท่อนี่ก็หึ่มมากเลยนะ เอาขนาดไหนอีก <laughs> เข้าขนาดนี้แล้วยังถอยซ้ำให้ครับ กลัวเจ้าของนาไม่พอใจนะครับ สับไฮนะครับ เดินหน้าเนี่ยมันสับไฮได้นะ แต่ว่าถอยหลังต้องเป็นถอยหลังเกียร์โลนะครับ วันนี้มีเกียร์ทั้ง3 เจนเลยนะสำหรับคูโบต้าก็มีให้ดูเกียร์รุ่นแรก ที่เป็นเกียร์ low high นะครับ low high แยกกัน แล้วก็เป็นเกียร์ shuttle L50 นะครับ เป็นเกียร์ shuttle ส่วน M62 คันนู้นนะครับ คันนู้นจะเป็นไฮดรอลิก shuttle นะครับ เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้ไปโดยไม่ต้องเหยียบ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคันนู้นกัน เดี๋ยวฟังเสียง M5000 ลั่นๆอีกสักดอกนะครับ เสียงลั่นๆเลยนะ ดูความเข้านะครับ เราไปดูพี่ใหญ่กัน วันนี้เสี่ยต้นเอา M6240 SUH ตัวนี้เป็นล้องานไร่นะครับ ตัวใหม่จะเป็นล้อแบบ ล้อสองงานมาแล้ว แต่เสี่ยต้นออกตั้งแต่รุ่นแรกนะ เกียร์ตัวนี้เป็นไฮดรอลิก shuttle นะครับ คันหลังเป็นของ M95 1,700/26นะครับ ใช่ 1,700/26นะครับ นี่นะ ผานเป็นผานของ M95 นะครับ วันนี้ M95 ไม่อยู่ ก็เลยจิก ผานของ M95 มา รถไถเนี่ยมันจะมีคันหนึ่งที่ไม่มีผานใส่ก็คือ L5 นะ L5 ไม่มีผานนะ ก็เลยผานมันก็เลยไม่ค่อยตรงกัน เสียงลั่นๆเลยนะครับ พูดถึงถ้าเรื่องดุดันเนี่ย ต้อง M5 นะ M5000 SU นะครับ เรื่องความลั่นนะครับ ฟังเสียง สองคันที่เกาะโบเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลยนะ แต่อีคันที่มีไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่อง NA เนี่ย โอ้โห เสียงลั่นมากเลย มันเป็นรถที่ทนมากนะ M5000 เนี่ย คือคันแรกของสังกัดเสียต้นนะครับ ใช้มา10 กว่านะครับ10 กว่าปีแล้วก็ยังใช้จนถึงทุกวันนี้ปลูกอ้อยหว่านข้าวปกตินะครับ โคตรทนเลยนะ แต่เกียร์ก็ต้องอย่างว่านะครับ ต้องใจเย็นนิดนึง เดี๋ยวมาดู M62 กันต่อนะ M62 คันนี้ก็ท่อชัมวิกสปริงแต่งช่างชัด มีสปริงแต่งกับมีท่อนะครับ เทอร์โบเดิมนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ก็ลงไปหลายคลิปแล้ว ตอนนี้ลงมาวิ่งแรกนะครับก็วุ่นวายกับการตั้งผานอยู่ เพราะว่าผานเพิ่งใส่มานะครับตั้งผานยังไม่เข้าที่นะ ดินนี่พอดีไถเลยนะโอ้ถ้าหว่านแห้งได้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ มาแล้ว นี่เสียงเทอร์โบนะครับ เสียงเทอร์โบเดิมก็ค่อนข้างชัดอยู่นะครับสำหรับ M62 เสียงเทอร์โบค่อนข้างชัดนะ ถึงจะลูกเล็กแต่ก็ เอาเรื่องอยู่ นี่ครับ M6240 ไฮดรอลิก shuttle นะครับ น้ำเต็มล้อ คันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ บางคนถามว่าใส่ผานขนาดนี้แพ้รถไหมผมว่ามันรับได้นะครับเพราะว่า ตระกูลผานพวนเนี่ยมันจะ ใช้น้ำหนักเท่าๆกันนะครับ เพราะว่า มันหนีกันไม่เยอะนะครับ ขนาดยกเครื่องปลูกอ้อยที่ว่าหนักๆก็ยังยกไหวนะครับ อันนี้ ไม่ได้หนักเท่าเครื่องปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็มีแค่7ใบเหมือนกันอย่างผานติดตัวมันมาก็มีแค่7ใบนะครับ มันก็ไม่มีผลอะไรมากนะสำหรับถ้า M62 ไปใส่ผาน M95 แต่ถ้าโดดไปใส่แบบ ผาน4ของ M95 เงี้ยมันก็ลากไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเป็นผาน7เนี่ยผาน7ผานพวนมัน ลากได้สบายครับมันเข้าไม่ลึก มีคนถามเข้ามาว่ามันแพ้รถไหมมัน ไม่เท่าไหร่หรอกครับ รถมันก็วิ่งปกตินะครับ เนี่ย ใส่มิดๆก็วิ่งได้นะครับวิ่งได้ปกติ ผานตาช้าง DH 26 7ใบเหมือนกันนะครับ นี่นะ มันก็น้ำหนักหนีกันไม่เท่าไหร่หรอกครับขนาด เครื่องปลูกที่ว่าหนักๆทั้งอ้อยทั้งเครื่อง รถก็ยังสามารถวิ่งไปได้นะ แต่ก็น้ำหนัก ก็ อาจจะเยอะกว่าผานคู่ตัว M62 อยู่นะครับ น้ำหนักก็อาจจะเยอะกว่าอยู่นะ ตอนเราไถเราลากเอาไว้ครับ สบาย แต่ตอนวิ่งตอนยกหางวิ่งอ่ะเราก็ถนอมรถหน่อย มันก็ลากสบายๆนะครับ ไปดู M5000 กัน เดี๋ยวมาฟังเสียง L50 เทอร์โบอีกสักหนึ่งเที่ยวนะครับ ก่อนจะปิดคลิป นี่ น้องเล็กนะครับ งานนางานไล่ L50 ไว้ใจได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก พามาดู รถ เสียต้นไถนาเฉยๆ ก็ฝากกดติดตามด้วยช่องบ้านนาstoryสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ